มากเลยค่ะ คืองานมันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็สมกับคำว่า holiday จริงๆ ถ้าสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าตั้งใจมาเลยก็ได้สวยมากค่ะ
เมื่อกี้ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับน้องหรือยัง
สุดๆ หนูถ่ายแล้วสวยมาก
อ่า
สวยจริง
เออสูง18 เมตรคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันยังไงบ้างเห็นแล้วแบบมัน
มันเขาเรียกว่ามันใหญ่โตแล้วก็แบบตะการตาใช้คำนี้ใช่ค่ะ
เชิญชวนหน่อยมาวันที่
ก็
25ถึง
ฝากทุกคนนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยที่สนามหลวงค่ะ จัดวันนี้จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมเลย มากันเยอะๆนะคะ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สวยเนาะใช่แม่
อ่ะ ถามถึงฟรีนด้วยค่ะไปงาน Met Gala
เป็นไงบ้าง
feedback คือปังมากลูกทุกคนพูดถึง
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ จากประเทศไทยไปยืนตรงนั้น ก็จริง ๆต้อง บอกว่าฟรีนอะรวบรวมพลังของทุกคนเลย เพราะว่าได้รับทุกๆกำลังใจเลยที่ ตอนที่อยู่อเมริกา แล้วก็เพราะว่าการบินไปมัน secret มาก คือมันไม่สามารถแบบบอกล่วงหน้าหรืออะไรได้เลย แต่ว่าแบบไปตู้มให้นิวยอร์กไปแล้ว <laughs> ใช่ก็เลยแบบว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่Hi
อ่า
New York แล้วก็จนถึงจบเลยตอนนี้ก็ยังมีคนแบบ
พูดถึง
feedback พูดถึงอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เห็นทุกอัน
นาทีที่อยู่ในงานนะคะลูกตอนที่เดินความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะฟรีน
ความรู้สึกก็เหมือนแม่ส่งลูกไปโรงเรียนที่แบบเพราะว่าไม่มีใครไปกับหนูเลยหนูไปคนเดียว เหมือนเรากำลังขึ้นป.1หรือว่าม.1ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็โอเคมาเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า โอเค look at me
เออ
แบบวันนี้จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็ต้อง the show must go ค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ special มาก แล้วก็ มันเหมือนมัน it's real อ่ะ มันเหมือนไม่มีจริง แต่ว่ามันเป็นความจริงใช่
เรามีซ้อมมีอะไรหนักไปไหมก่อนไปมีการซ้อมยังไงบ้างไหมคะฟรีนในการเดิน
ก็จริงๆก่อนไปคือฝึกภาษาอังกฤษเยอะเลยค่ะ ใช่เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เพิ่ม power ในตัวเองแล้วว่าแบบว่าไปยืนตรงนั้นมันก็ต้องใช้ confidence ใช้หลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นก็ ทั้งหัวใจทั้งร่างกายก็เตรียมพร้อมเพื่อ Met Gala เลย
มีกระทบไหล่คน
แล้วคือ อ่า
ดังไหมคะงาน
โอ้ ก็มีบ้าง เพราะว่า อยู่ในนั้นคือมีแต่คนแบบ
ระดับโลก
ระดับโลกซูเปอร์สตาร์แล้วก็มันไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้จริงๆก็ต้องก็ talking about จริงๆอะไรเงี้ยใช้ภาษาอังกฤษเยอะมีแต่ native ด้วย ระดับโลกซุปตาร์กันหมดเลยค่ะ
ใครบ้างที่เราเห็นแล้วว้าวแบบต้องเดินไปคุยเรา FC
everyone <laughs> ที่หนูนั่งอยู่ใน seat แล้วแบบ my god แบบทุกคนคือมีความ create มีเป็น iconic ของตัวเองทุกคนเลยใช่แต่ว่าแบบ อยู่ในนั้นก็ มีเดินไปทักพี่ลิซ่าอย่างเงี้ยใช เพราะว่าตอนนั้นเหงาค่ะ ไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะว่าไปถึง seat คนแรกเลย ก็เลยแบบเดินเดินไปทักพี่ลิซ่าก็แบบชมพี่ลิซ่าว่า you สวยมากเลย ใช่พี่ลิซ่าก็แบบอ๋อคนไทยเหรอคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุยอะไรกันเยอะไหมคะวันนั้นกับลิซ่า
ก็ say hi พี่ลิซ่าแล้วก็บอกว่าพี่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็แบบไม่กลัวแล้วนะคะ ยินดีที่ได้เจอใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเราประทับใจเลยใช่ไหมคะเจอพี่ลิซ่าก็คือน่ารัก
คือติดตามพี่ๆอยู่แล้วด้วย แล้วพอได้มีโอกาสก็แบบว่า say hi ใช่ค่ะ
ความภูมิใจมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะคนไทยที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
ว้าว หนูว่ามันเป็นอะไรที่special มาก ๆ คือฟรีนอะไปในนาม brand ambassador ของ Valentino ใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบ present แบรนด์ด้วย แล้วก็มันตื่นเต้นเพราะมาก ๆ เพราะว่างานมันแบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ special แล้วก็เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ กับเรา ใช่ มันเหมือนแบบ ความฝันมันเป็นจริงอ่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องจริง
อีกเรื่องหนึ่งคือฟรีนเป็นคนที่สร้างคุณค่าทางสื่อเป็นอันดับ4สูงสุดอันดับ 4ของงาน
ว้าว จริงๆ ขอบคุณแฟนคลับพี่ๆ ทุกคนเลย พี่ๆ สื่อทุกๆทุกๆฉบับทุกๆสำนักเลยคือ เราเหมือนแบบว่าร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ไปด้วยกันใช่ก็ต้องให้เครดิตทุกๆ คนเลยค่ะ ที่อยู่ในการเดินทางครั้งนี้ของหนูมาก
เรียกว่าเป็นการไปที่ทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างชื่อเสียงให้ไทยเยอะมากเหมือนกัน
ๆโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะยินดีมากค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าสวยจริงจะรอดกล้องเกตตี้ไง ซึ่งเรามันลูกเรามันปลื้มไง
แม่ว่าไง
เออ
เออ ไม่รู้ ก็ตามที่เห็นเลย ก็พกความแบบ confident มั่นใจ love yourself เลยตอนนั้นแบบว่า
อ่า
ต้องแตก
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แบบเพลงมันมากแม่
อย่าเต้นนะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ